มาพี่น้องซอยชานำกันแซ่บแซ่บ <laughs> อันนี้แม่ของตังแว้ อันนี้คือตังแว้
สองทุ่มแล้วมันก็ปิดไฟติละตานปิดไฟนอนเถอะแม่
หึ
สองทุ่มแล้วปิดไฟนอนเฮ้ยปิด
บ่เบิ่งแม่อี เบิ่งแม่อีแว้ซอยชาอยู่
เอาเหรอปิดไฟนอนแล้วแหละก็เป่าผมพื้อๆได้นี่พื้อๆเลย
น้องตังตึง น้องตังตึง
นอน
ไม่มีอะไรในกอไผ่นะจ๊ะ
ไม่มีเหรอ
อืมบ่มีได้เปิดห้านก็บ่มี
คือบ่เซาซั้นเปิดเฮ็ดหยัง
เปิดไปซื่อๆนะเพื่อนพอ มาอวด
เอาหางใหญ่ขึ้นมาโชว์สิ ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง <laughs> โอ้ยต่างตึง น้องตึงตึง โอ้ย ไงฮะหูขี่ ขี้เดียดแม่อีแว้ว่ะ ยื้อม่วนบ่
ม่วนเลย
คือบ่เต้นใส่
ตึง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 หน่อยนะ อะตุนิ้น คนตุ้น
น้องตังตึง
อู้ มัดกับเบิดเม่นกับเบิดอะไรอะไรก็หมด
แม่งขี้เหี้ยนเดะ
ขี้เฮียนก็หมดแล้วไม่เห็นเลย
ว้ายแว้แว
ไม่เห็นพอตั้ วเลย แต่ก่อนก็พอยังได้เด็ดอยู่นะอ้วน อ้วนพลิกสถานการณ์สิ อ้วนโอ้โหเอาโอ้ยอย่าลงอย่าลงอย่าลงโอ้ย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 เสียใจจังเลยเอาใหม่
อุ๊ยอย่าทำน้อง
เอาใหม่เอามาทางนี้มาทางนี้ลูก มาทางนี้ลูกโอเค
อุ๊ย
นะ
ไงอะเลยบ่